สวัสดีครับผมนพดลเจริญหรือว่าตี๋เมืองเอกทีมงานลุงชาญใจดีตอนนี้ก็อยู่บริเวณหมู่1ตำบลคลองสามนะครับ มาแจกน้ำยา นะครับโควิดฆ่าเชื้อให้กับพี่น้องประชาชน ชาวหมู่1นะครับแล้วก็ได้รับการสนับสนุนน้ำยามาจากท่านนายกชาญพวงเพชรนายกอบจจังหวัดปทุมธานี นะครับวันนี้นะฮะผมก็มากับท่านรองนายกสกลวรรณวงศ์แจ้งด้วย นะครับเดี๋ยวให้ท่านรองนายกทักทายกับพี่น้องหน่อยนะครับ
ค่ะก็กราบสวัสดีนะคะพี่น้องในตำบลคลองสามนะคะแล้วก็วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ตี๋เมืองเอกนะคะที่วันนี้เรามาอยู่กันที่ตำบลคลองสามหมู่ที่1นะคะก็จะมีลูกบ้านที่ให้ความสนใจที่จะรับน้ำยาจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีวันนี้ต้องขอขอบคุณทางอบตคลองสามด้วยนะคะแล้วก็พี่ตี๋เมืองเอกทีมงานของลุงชาญใจดีที่อำนวยความสะดวกเนาะให้ทีมงานรองฝนนะคะโดยท่านนายกชาญพวงเพชรได้มานำน้ำยาฆ่าเชื้อที่จะให้พ่อแม่พี่น้องนำไป ฉีดพ่นภายในบ้านในการดูแลสุขอนามัยของตัวเองด้วยค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ครับผมนี่ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องร่วมกันนะครับไม่ว่าจะเป็น อบจจังหวัดปทุมธานีหรืออบตตำบลคลองสามนำโดยท่านนายกดร.วิสาขดาท่านรองนายกนิพนธ์แก้วธรรมท่านอบตผู้ใหญ่บ้านทุกท่านทุกส่วนทุกภาคส่วนเราต้องช่วยกันนะฮะแต่ที่สำคัญที่สุดนะฮะทุกท่านจะต้องดูแลสุขภาพตัวเองนะครับกินร้อนช้อนกลางล้างมือแล้วก็ไม่ไปในที่สุ่มเสี่ยงถึงแม้ว่าตอนนี้โรคโควิด -19 นะฮะอาจจะเบาบางไปบ้างแต่ก็อย่าได้ประมาทนะครับแล้วก็ดูแลสุขภาพเหมือนเดิมนะครับเพราะว่ายังมีโอกาสที่จะติด โควิด -19 ติดเชื้อได้อยู่ในขณะนี้นะฮะทุกท่านก็ต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพด้วย นะครับนี่ก็เป็นกิจกรรมดีๆที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้คอยพบกับกิจกรรมดีๆต่อไปนะครับโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ